สำหรับใครที่อยากหาผลถาวร มีงบนิดเดียว นี่เลยครับเว็บ Xo Zone มีบริการสุ่มผลถาวร เริ่มต้นที่ 50 เอง ต่อครั้งนะ แล้วก็สุ่ม game pass 20 บาท โอ้โห โคตรโหด สุ่มเผ่า VC 30 บาทต่อครั้งทุกคน โอ้โห <laughs> พี่สุ่มผลถาวรแต่ได้โทเค็นเฉย แต่โทเค็นนั้นเอาไปแลกของได้ เช่นเผ่า VC ผลถาวร ยังไม่พอมี ID ขายอีก ไก่ตัน โมจิตื่นดาบคู่ เผ่า VC ได้ 100%ไม่มีเกลือ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ไปจัดกันเลย เจอกันครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคน วันนี้พี่ NamDaeng ก็จะมาเล่น map The Survival Game นะครับทุกคนเป็น map เอาชีวิตรอดนะครับทุกคน และวันนี้คือมันอัปเดตด้วยทุกคน มันเป็นอัปเดตคล้ายๆรูปม้า ไม่รู้ว่ามันจะขี่ม้าได้หรือเปล่านะ แล้วก็จะเป็นยังไงนะทุกคนแล้วก็มีเมืองหิมะมานะครับ นี่เมืองหิมะมา ไม่รู้ว่ามันจะขี่ม้าได้หรือเปล่านะทุกคนพี่โคตรตื่นเต้นอ่ะขี่ม้าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับทุกคนตอนนี้คือตัวพี่โล่งๆไงทุกคน <laughs> ตัวพี่โล่งๆเลย ไม่รู้ว่าอัปเดตนี้มีอะไรมาบ้างนะทุกคน เดี๋ยวพี่ต้องลองดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> อะไรบ้างนะอันนี้คือเรียวๆเลย อันนี้คือเรียวๆเลยทุกคนเรียวๆเลย เห็นมีคนบอกว่ามีม้ามานะพี่พี่ลองไปดูหน่อยว่ามันขี่ได้หรือเปล่านะทุกคน อันนี้พี่เพิ่งได้มันทำคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปดีกว่าทุกคนนี่ค่อยๆไปอันนี้โต๊ะ craft ใครไม่รู้ว่ะทุกคนโต๊ะ craft ใครวะเนี่ยเฮ้ย ของมาใหม่วะทุกคนมันล็อกเว้ย คือ เปิดแป๊บหนึ่งอ๋ออันนี้เหมือนคล้ายๆอ่างม้านะทุกคนอ่างม้าเหมือนที่ขี่ม้าอะไรประมาณเนี้ยทุกคน เดี๋ยวพี่สร้างไว้เลยดีกว่าปุ๊บสร้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นอ่างม้านะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่างเฮ้ยมีฉลามด้วยหรอ เมื่อก่อนที่พี่เล่นไม่มีฉลามมาทุกคนมีฉลามมาใหม่เหรอครับ ไม่รู้เหมือนกันนะหุ้ย แคนเต็มเลยว่ะส่วนมากคนไทยเล่นเยอะเหมือนกันนะแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวดูแชทโลกก่อนโอ้โหคนไทยชัดๆเลยเนี่ยเต็มเลยเขาน่าจะทะเลาะกันหรือเปล่าวะเนี่ยแต่เขาแคนเดียวกันนี่เป็นแก๊งเดียวกันนะแก๊งสีดำนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไม่รู้ว่ามีโอกาสจะไปตีเขาหรือเปล่านะหรือว่าเขาตีเรานะ โอเคไปมาเริ่มกันดีกว่าหามาเฮ้ยมีจิ้งจอกด้วย อันนี้คือน่าจะ นานแล้วแหละ อันนี้คือกว้ายไอหมามาเอ้ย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 หมาไล่เฮ้ยทุกคนหมาไล่เฮ้ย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 ดูเอ้ยหมาดูเกินทุกคนหมาดูเกินไอ้ขวานเขาเรียกว่าขวาน diamond เหรอขวาน diamond ของ diamond อะไรประมาณนี้นะทุกคนที่พี่ไม่ครับเสื้อเกราะ diamond ดาบ diamond คือพี่ตายนะทุกคน <laughs> พี่ตายพี่เพิ่งเกิดนะเพิ่งเกิดมาเมื่อกี้นี้เลยอันนั้นใช่ม้าหรือเปล่าน่ะ ม้าไอ้นี่หมูป่านี่ว่ะ <laughs> ไม่ใช่ม้าครับหมูป่านะทุกคนไม่รู้ว่าม้ามันหายังไงวะนะทุกคนแต่พี่เจอเรือว่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ขโมยเรือดีกว่า พี่เห็นเรือวะ เขาจะด่าหรือเปล่าเฮ้ยเจอม้าเจอม้าใช่ม้าปะ ได้เหมือนม้าว่ะทุกคนพี่คิดเอ้ยใช่เว้ยม้าเว้ยทุกคนโอ้ยบังเอิญเจอเลยม้า พี่คิดว่าม้ามันน่าจะกินพวก น่าจะเป็นพวกนี้นะทุกคนพวกหญ้านะพอม้ามันชอบกินหญ้านะทุกคน พี่ม้าของคนอื่นมาพี่เจ้าของแล้วว่ะทุกคน มีเจ้าของว่ะ ถ้าพี่ให้อ่ะเฮ้ยมาตัวนี้ไม่มีเจ้าของ เอาไปเอาไปพี่ให้นี่ไงอ๋อ เหมือนมันจะให้ความรักนะทุกคนให้ความรักเสร็จแล้วก็ใส่อ่างม้าอ้าวอ่างม้าอยู่ไหนวะพี่กี้พี่คราฟมานะอ่างม้า ไหนวะ นี่ไงอ่างม้าทุกคนโอเค พี่กดใส่ได้เลยไหม เอ้า นี่ไงใส่เรียบร้อยแล้วทุกคนว้าวเฮ้ยพี่ได้มาแล้วเว้ยทุกคน <laughs> เฮ้ยขี่ม้าได้ว่ะทุกคน เย้โคตรเท่อะเฮ้ยเฟี้ยวเกิน เฮ้ยแบบนี้มันก็ขี่อันนี้ได้ดีทุกคนไม่รู้ว่าไม่ขี่ช้างได้หรือเปล่านะเพราะมันมีช้างเมืองเทซาอยู่นะทุกคน ไม่รู้ว่ามันทำได้หรือเปล่านะทุกคนถ้าทำได้ถือว่าเท่มากเลยเฮ้ยแล้วกวางอะ แล้วกวางทำได้ปะ แล้วเหมือนแบบคล้ายๆคาร์บอยอะทุกคนคาร์บอยชัดๆเลยว่ะ แต่พี่ไม่รู้ว่ากวางมันได้หรือเปล่านะ กวางเหมือนไม่ได้ว่ะทุกคนใช่ปะ กวางมันก็กินหญ้านี่ว่ะทำไมไม่ได้วะ ไปทุกคนนี่แต่เฟี้ยวอ่ะคือมันแบบ จะได้ไม่ต้องเดินอ่ะทุกคนเข้าใจ feel แบบไม่ต้องเดินไหมอุ้ยอุ้ยมีคนยิงมีคนยิงพี่ ไอ้คนป่ายิงพี่ทุกคน อุ้ยมันยิงธนูใส่พี่ว่ะ อุ้ยอุ้ยมันยิงแรงจังวะ เฮ้ยมันยิงแม่นว่ะ ทุกคนพี่จะตายแล้ว อุ้ยเชี่ยมันยิงแม่นที่เป็นเลย อุ้ยมันยิงแม่นเกินมันยิงแม่นเกิน เฮ้ยปกติธนูมันต้องวิ่งช้าไม่ใช่หรอ ไอพี่เพิ่งดูขุน1,200มาด้วยเอ้ยชิบหายแล้วทุกคน ช่วยด้วยโอ้ยเอ้ยทำไมวิ่งไวจังอะทุกคนโอ้โหพี่กำลังได้ม้าเลยอะโอ้ม้าพี่ตายเลยบ่ทุกคนไปหาของอะไรต่อดีกว่าทุกคนเอ้ยอันนี้คือเมืองใหม่ปะเหมือนไม่เคยเห็นเกาะอันนี้เลยว่ะทุกคนลองคอมเมนต์มาทีนะว่าตรงนี้เกาะใหม่หรือเปล่านะพี่จำไม่ค่อยได้เว้ยไม่รู้ว่าใหม่หรือเปล่านะน่าจะเป็นใหม่ไหมเกาะใหม่ไม่มีฉลามเนี่ยวู้เกาะใหม่เอ้ยมีเพนกวินด้วยน่าจะเป็นเกาะใหม่นะทุกคนมีเพนกวินเอ้ยอันนั้นคืออะไรอะสีขาวอะหมีเหรอหมีมันกินหญ้าหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคไปต่อทุกคนเอ้าไม่ทันไรมืดอีกแล้วเหรอเนี่ยมันมืดอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ตัดไปตอนเจอช้างเลยดีกว่าทุกคนจะได้ไม่เสียเวลานะครับพี่ได้ขโมยเรือใครมาไม่รู้เว้ยทุกคนน่าจะเป็นของธงสีขาวนะ พี่ขโมยมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> พี่อยากได้ช้างไงประเด็นอ่ะอยากได้ช้าง เอาช้างมาเป็นพวกนะทุกคน เฮ้ย อันนี้คือเขามาต้อนรับเราหรือเปล่าเนี่ยมากันเต็มเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าเขามาต้อนรับเราหรือเปล่านะเฮ้ยช้างมันให้อาหารได้เว้ยทุกคนโอเคตอนนี้ช้างมาเป็นพวกเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาแล้วก็มานั่งนะครับทุกคน โอเค นี่เราได้อ่างมาแล้วทุกคน เอาเดี๋ยวก่อนนะมาขี่ไงวะเนี่ยเฮ้ยเราจะขี่ไงเนี่ยดูแลพี่ต่อโต๊ะดีกว่าทุกคนต่อโต๊ะขึ้นไปนี่ไงทางขึ้นปึ๊บ ปึ๊บ นี่ได้ขี่ช้างแล้ว ไม่รู้เขาทำร้ายเราหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอาช้างขี่เรือไปที่อื่นดีกว่าไม่รู้ว่าช้างขี่เรือได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเอาช้างขี่เรือดูดิ โอเค อ้าว เอ้ยไอ้นั่นจะฆ่าช้างเรา ไม่ มันฆ่าช้าง โอ้โห มันฆ่าช้างเรา ก็ถ้าใครชอบนะก็กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อยากให้พี่ทำแบบอะไร คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าทักเฟซพี่มาได้เลยนะ เจอกันครับ บ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมคิดได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี